สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอคุณแสง วันนี้เราจะเรียนในหน่วยจังหวัดของเราสำหรับวันนี้จะเรียนเรื่องสถานที่สำคัญของจังหวัดนะคะ ต่อไปไปเป็นกิจกรรมเคลื่อนไหวจังหวัดไปรับชมเพลงกันได้เลยค่ะ
If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, show hooray. If you're happy and you know it, show hooray. If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, show hooray. If you're happy and you know it, do all three. If you're happy and you know it, do all three. If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, do all three. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, show hooray. If you're happy and you know it, show hooray. If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, show hooray. If you're happy and you know it, do all three. If you're happy and you know it, do all three. If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, do all three.
ต่อไปนะคะเป็นสถานที่สำคัญของจังหวัดสุโขทัย เราจะไปเริ่มที่อุทยานประวัติสุโขทัยนะคะ อันนี้เป็นแผนที่ท่องเที่ยวในเมืองเก่าสุโขทัยของเรานะคะ สถานที่ต่อไปในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะคะ ก็คืออันนี้คือภายในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติรามคำแหงนะคะ ต่อไปก็คือศูนย์รวมใจของเราที่อุทยานประวัติศาสตร์นะคะ คือพ่อขุนรามคำแหงนะคะ ต่อไปนะคะสถานที่สำคัญในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะคะ คือวัดมหาธาตุเป็นวัดสวยงามประจำอุทยานประวัติศาสตร์ ที่คงศิลปะต้นฉบับแบบสุโขทัย ต่อไปเป็นวัดศรีชุม เป็นวัดที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งในสุโขทัย และดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากที่สุดแห่งหนึ่งก็ว่าได้ค่ะ ต่อไปนะคะสถานที่สำคัญของจังหวัดสุโขทัยก็มีอีกที่หนึ่งคืออุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยนะคะ อันดับแรกก็คือวัดช้างล้อมนะคะ เป็นโบราณสถานที่สำคัญ ตั้งอยู่ในอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย อยู่อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยค่ะ เรามาต่อกันที่วัดเจดีย์เจ็ดแถวนะคะ เป็นหนึ่งในโบราณสถานที่สำคัญของอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย ตั้งอยู่ในอำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยนะคะ มาต่อกันที่สถานที่สำคัญของจังหวัดสุโขทัยอีกที่นะคะ ก็คือเขาหลวง หรือเรียกว่าอุทยานแห่งชาติรามคำแหง มีเนื้อที่ครอบคลุมอำเภอบ้านด่านลานหอย อำเภอคีรีมาศ และอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย เขาหลวงคือยอดเขาที่สูงที่สุดในจังหวัดสุโขทัย ที่สูงกว่า หนึ่งพันสองร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเลนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วนะคะเด็กๆ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ